สวัสดีฮะ วันนี้อยู่กับผม ที ดับเบิลยู เค พี กับเกม Yu-Gi-Oh! ในภาค ผมเล่นในภาค Duel Monster นะฮะ วันนี้ผมจะมาเล่น deck ริวสกิ หรือ Rex Raptor นั่นเองฮะ โอเค เตรียมมาเป็น deck ไดโนเสาร์นะ แต่ไม่มีการ์ดเจอไดโนเสาร์เลย <laughs> ไม่มีการ์ดห้าเลย ต้องไปสุ่มมิซาวะ เอ้ย มิซาวะมันใน ต้องไปสุ่มภาคจูไดเพิ่มนะ ผมว่า โอเค นี้ริวสกิ รอช้าอยู่ใหญ่ไปเลยฮะ เล่นเนื้อเรื่องนะ ผมจะเล่น deck ผมก่อนแล้วเล่น deck เนื้อเรื่อง โอเคนะ โอเค ไปฮะ หมดเนื้อเรื่องริวสกิมันเจอกับใครโจโนอุจิไหม มีไหม เอ้ย ริวสกิมึงไม่เล่นการ์ดเหรอ ต้องมีดิ เออ นี่ไง โจโนอุจิ มาฮะ เราใช้ deck ที่ผมจัดไว้เมื่อกี้ก่อน โอเค ดูว่าจะเป็นยังไง ฮะ พอยิงจบแล้วฮะ โอเค ผมเลือก กระดาษละกัน ชนะ เริ่มหลังครับ เรามันใส่บูไม่ใช่แค่วางแผน ก็มาดิครับโจโนอุจิ โอ้ ได้ได้ทันเดอร์โวลต์ ได้ทำสนาม ทำย่อโทเกน เป็นที่ราบใช่ไหม เดี๋ยวคิดก่อนฮะ ไปเลยเทคโดน โอเคก็หนึ่งเลย จบเทิร์นฮะ เอ้ยเริ่มโจมตี มาไปแล้ว บอกสายปูแต่ไม่โจมตีเฉยเลยกูก็โดนขโมยไป เออเป็นไรหรอก ขโมยไปสั่งเวย ชิบหาย พันแปดเอ้ยสู้ได้ไหมเนี่ย รับไปฮะ เอ้ย ถ้าเมื่อกี้เราโจมตีนะ โอ้โห โคตรพลาดเลย เก็บทันเดอร์โวไว้ฮะ ตอนนี้แหละ แดงให้มันเห็นเอง โจมตี กับดักทำงานบูมแมลงติดโซ่ การ์ดของนายยังไงล่ะ เจโนอุจิโคลง ตุ่ม หายไปซะ จบเทิร์น เทิร์นแรกลืมจไอ้เทอมสองเดือนลืมโจมตี มา อืม อืมโจมหมดกองเลยไหม การของดีสิท่า โอเค ไปเลย Calling Dragon Battle เอาตัวน้อยตีก่อนนะ ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าโนจิ นายโดนแล้ว เจ็บไหมล่ะ จบเทิร์น ความแข็งแกร่งของนายหน่อยสิเจ้าโน โนอุจิ ครับ แอคไรเดอร์ นี่มันการในตำนานนี่นะ การบุกเบิกเจ้าโนจิ ไอ้ยา ต้องปล่อยใช่ไหม โอเค อ๋อ มันเพิ่มจากนี้ด้วยเป็นสองพันเก้า อ๋อ เข้าใจแล้ว มันมีสนามลืม ก็งงทำไมแอคไรเดอร์พันเก้า เพิ่มเป็นสนามไปนี่เอง เอ้ย ลงได้เลยเนี่ยตอนนี้ ก็เอาเลยดิครับ เสียงเรียกจากสุสาน คูลิ่งดราก้อน สองตัวเป็นเครื่องบูชายัน ลงมาเลย แบ็คไทเลโน อืม โบ ดุร้ายฮะ โรงงานแห่งความมืดทำงาน ตัวนี้ ตัวนี้ ขึ้นมือ ปั๊บ สู้ง่ายขึ้นเยอะ ลงไปแล้วนี่ว่า ตีไปเลย ยู เจ็บละสิเจ้าโนจิคุง นายเสียเปรียบฉันแล้วไงล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ความตั้งรับอย่างนั้นเหรอ ไม่ดึงดูสถานการณ์เลยสินะ เดี๋ยวก่อน สองพันหก พันเจ็ด สามพันหก สามพัน สี่พันสาม อืม ไม่หมด ตีไปก่อนนะ โจมตี มันก็ไม่หมดอยู่ดีอะ มา อืม เรียบร้อยนะ อย่างนี้เรียบร้อย อุ้ย หมดการ์ดไว้ว่ะ ต้องกระหน่ำตีฮะ ต้องกระหน่ำตีฮะ ตีไม่สนใจใครทั้งนั้น ตีให้มันรู้ซึ้ง นี่นะ โอ้โห แต่ไม่เป็นไรนะ เด็กตัว ตายแล้วจะโนจิ ยู รับความพ่ายแพ้ไป โอเค ทีนี้จะมาเล่นโหมดเป็น deck เนื้อเรื่องนะ Story Deck ดูกันว่าริวซากิมันจะ deck มันจะเป็นยังไง เคยจะเจอแต่ไม่เคยเล่น deck มันไง โอเคฮะ ชนะอีกแล้วเผยฉุบ ริวซากิพระโจนอุจิ ซิงเกิลโหมด ลาวัน ไฟ สองเวย ไอ้การ์ดใบนี้ผมไม่เคยใช้เลยนะทั้งชีวิตจริงแล้วก็ในเกม ทำอะไรได้วะ เรียก normal monster ยังไงอะ ใช้ไงก็ไม่รู้ ใช้เป็นนี้ก่อนแล้วกัน มา ดึงโครนไม่ใช่ ทุ่ง ทุ่งล้างไหม ชื่อไทยมันอะไรไม่รู้ มา ลงมา อืม อันนั้นเชิญแบบพิเศษได้ เอ๊ะ เออ เออ พิเศษก่อนเลย <coughs> อืม อ้าว ชิบหายแล้ว ไปชุบให้เขาเฉยเลยกู มันเป็นไรหมอบใบนี้กันก่อน ตีฮะ เพิ่งหมอบเธอนี้มันใช้ไม่ได้เธอเนี้ย ก็ต้องจบไป โลให้มันโจมตีมานะ โอ้ ขอโซน เดดอายปะเนี่ย โอ้โห เรียบร้อยฮะ เรดอายแน่ๆ ไม่ต้องเรดอายแน่ เอาไม่ใช่ โอเค โอ้ หนึ่งแปดสองตัวเลยเนาะ ไม่ตีมาฮะ เอ้ย ขี่มีการ์ดอย่างนี้ได้หรอ อย่างนี้ดีอยู่นะ อันนี้มันทำอะไรได้เดี๋ยวดูกัน ขออ่านกดแป๊บนึง จากสุสานลงมาล่ะ เดี๋ยวก่อน เอามาเซตหรือตั้งโจมตีอะ ซัมมอน ไหน ได้จริงๆมันอะนี่พันหกอ่ะลองใช้ผมไม่เคยใช้เหมือนกันนะ ก็ดีกว่าตัวนี้แล้วมั้ง ยิงสองเบยแล้วไง ไม่ใช่นะ เออ อ๋อ โอเค มา ดีกว่าตัวเมื่อกี้พลังน้อยเกิน มันแปด เก็บไว้ตอนที่มันจะโจมตีเรานะ จบเทิร์นไว้ก่อนฮะ มันพันแปดเท่ากันนะ มันตีไหม ไม่ตีอะเราต้องตีแล้วแหละงั้น โอ้เล็กอาย เล็กน้อยอุตส่าห์มาไม่ตีไม่ได้แล้วตีตัวน้อยก่อนก็ได้เดี๋ยวนี้ ตีมัน ตายซะ เบบี้ดราก้อนอย่างนั้น ต้องแปลกใจไหมฮะ นี่สายเซฟนะ เดี๋ยวไปค่อยบุก โอ้โหรำคาญมาก อืมนางฟ้าประทานพรอีกไหม อืมเกือบไป <laughs> ต้องลงเลดไอให้ได้ก่อนมัน ถือคิงเลดไออย่างนั้นเลยเอ้ย อ๋อ ตอนนี้ริสกิยังไม่มีเลดไอป่ะ เอ้ยโจโนจิยังไม่มีเนาะ เอาไงดีวะ ง่ายนะไปเลยก็ อ๋อเด็กในเรื่องมันไม่มีเอ็กต้าเด็กนี่ว่า โอ้ห้าดาวหมดเลย โอเค ได้อยู่ เทิร์นหน้าต้องอย่าให้มันโจมตีแล้วเราก็เปิดเทิร์นต่อไป โอเค ดูเรื่อง ตีใส่ตัวหมอบอยู่อะ โอ้ ลงไซโคชักเกอร์มาจบเลย จบบริบูรณ์ ยังไม่มียังไม่มี ภายในเรื่องยังไม่มีนี่ยังไม่ยังไม่มีไซโคชักเกอร์ครับ มา ถือว่าดีนะเด็กริซึกิเด็ก เด็ก เด็กตอนที่แบบ มันดีอ่ะ นี่กว่าเด็กพวกยูกิอีกดูกับดักเลย ดักดีมากการ์ดก็ดี อ้าว เปิดไปแล้วอ่ะ What the hell me Peter อ๋อ What the hell โอ้โห ต้องใช้ประกาศ ต้องเปิดก่อนที่มันจะประกาศโจมตีนะ พลาดว่ะ มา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 ก่อนแล้วก็มา โอ้จะลงเอสไออดเลย โอเค เตะให้มันตายนะอยู่ เย็นนี่ ไปเลยมันเปิดเข้ากัน ไป เพิ่มห้าร้อยไปเลย ฮ่าฮ่าจบ turn นะพอมันลง monster มาเราใช้การ์ดใบนี้ฮะ คุณพังอะไรที่สิ้นสุด โอ้ <laughs> มันขโมยไปก็ไม่รู้ มันนั้นเสือกขโมยไปอีกอะโอ้ ยากนะเนี่ย ทำเป็นเล่นเมื่อกี้ใช้ผิดจังหวะไป โอ้เพิ่มนาทีค่าอย่างนั้นล่ะ ของต้องจบเทิร์นแล้วแหละทำอะไรไม่ได้ นี่มันเด็กของไอ้นี่ ไอ้ไอ้คนที่อยู่กับจูไดภาคสองอะ สองเวยเลย ฉลาดชิบหาย โอเคฮะ สองเคาน์เตอร์ เชิญ monster หนึ่งตัวที่มีเลเวลตามจำนวนเคาน์เตอร์ใช่ไหม สองเอง ยังเชิญไม่ได้ฮะ เชิญไม่ได้ก็รอลงเลนไอไปเลย เอ้ย อืมนั้นเท่ากันอีกจบ turn ไป การ นี่ที่จริงกลายเป็นโอ้ เหี้ย เอ้า จริงโอ้โห โคตรเลวร้ายเลย หมดกันแผนที่ข้าสร้างมาเออ โจโนอุจิแกนะแก หายไปซะจำเวทกันเวลา ไอตัวป่วนเนย ตายซะ นี่เนี่ยจบเทิร์น พันห้า พันห้าร้อยห้าสิบกับพันเจ็ดร้อยโอเค อืม เท่ากันโอ้ มันตั้งรับแล้ว โอเคขึ้นมือฮะ ตัวไหนบ้างวะ ตัวนี้พลังโจมตีมันพันแปดเป็นสองพัน เออมีตัวเดียวที่ได้เอ้ย อันนี้ก็หกดาว เอาพันแปดดีกว่าไหมเอาพันแปดมา ไทเซอร์ท็อป <laughs> อะไรวะมิกาโซเลอร์เหรอ แล้วก็โซเลอร์ตั้งโจมตีไปเลยฮะ โอเคการ์ดมันยังมาถูกจังหวะมั้ง ไอตัวนี้ไปก่อนเลยฮะ ทำลายความมั่นใจของโจโนจิด้วยการโจมตีใส่แอคไรเดอร์นั่นเอง ก็มาสิจะได้เจ๊ของ อืมสองตัวเลยนะ สองตัว เมื่อการเป็นนี้ ไงหน้าในสนาม ชื่อผู้คุมลงสุสานอัญเชิญหรือพิเศษ ชื่อโอเค ใช้เอฟเฟกต์เลยได้ไหมโอเค ลงมาเลย Red Eye Black Dragon จงใส่ตัวหมอกไว้นะ อืมไทเกอร์แอ็ก ไป บนเพลิงดำไม่ อืมสกุลสุดอาร์เมอร์อย่างนั้นล่ะ จบเธอ อืม ผมจำได้กันวันนี้ว่าหมาป่าพยองเบส โอเคอ้าว อ๋อมังกร มันปนกันนี่ว่ะ ตีไปเลย จบเทิร์น อืมว่าไง เล่นนานจังวะ โอเคมองไปก่อน ใช้อะไรไม่ได้มองไปอีกไป <laughs> ตี ไปซะ จบเทิร์น ตานายแล้วจนอุจิ จนนี้บอก จนอุจิบอกเป็นฉันหยิบการ์ด อ่ามาสิมาสิ นี่แหละที่ข้ารอคอยการเป็นผู้ทำลายคอสุด คอซื้อคอซื้อสาวลงมาเลย เซอร์เพนไนดราก้อนชิบหาย กูเสียการ์ดสองใบสามใบไปเพื่ออะไรเพื่อมึงจะไปประกาศดีใบเดียวเนี่ยนะโคตรควยเลย อืมโดนตอดอีกเลยพอยก็ยิ่งยังไม่มี <coughs> เราไม่ใช้กับมอเตอร์กากๆคันนี้แล้วนะครับ ปล่อย เธอหน้าเขาต้องจะเป็นมอเตอร์อย่างแน่นอน มอเตอร์จริงๆแต่ลงไม่ได้ จบเพิ่ม โอ้ยอะไรเนี่ย เออ ตั้งรับบ้างนะไอ้หนู จะโดนตีกระพุกพุงอ่ะ ไม่รู้ตัว ที่เฮ้ยคือชีพมันอีกดูมัน ถ้าลงแบบพิเศษมันจะคืนชีพใช่ไหม ต้องลงแบบปกติอะ <coughs> ปกติก็ตีเลย ก็ตีเลย จบเทิร์นโดนแรปเตอร์วิ่งไวโจมตี กีฬาโซลัส อืม เอาการ์ดกูอีกแล้ว อืมอืม เทิร์นนี้ที่ใช้โจมตีไม่ได้ อืม โอ้ การ์ด ยูสกิมึงเอ้ยใส่มอเตอร์เยอะ พลังเยอะมาเยอะเกิน อืมไม่ใช้แล้วละ ใช้แม่งเลย โอ้ อะไรของแม่งเนี่ย โอ้ย อะไรเนี่ยไพ่หลุมพรางใบเดียว โอ้โห จะมาแพ้ในที่แบบนี้อย่างนั้นเหรอ พันเจ็ดตัวนี้ลงไปก็พันเจ็ด น่าโดนตัวนี้ตี สู้ดีสู้ได้มา สู้สุดใจขาดดิ้นเลยละกัน ไปเลยโจมตีใส่แอคไรเดอร์ จบเทิร์น โอ้ย สำหรับบทสรุปวันนี้ เด็กมันดีฮะ เอ้ย เด็กมันดีฮะ แต่ ดวงของเจ้านี่มันไม่ค่อยมีฮะ พูดง่ายๆเลยมัน โอ้โห สี่ดาวขึ้นอะ สามใบติด ก็พิจารณาดู ทวมการ์ดมันก็ดีอยู่นะ ก็ถูกจังหวะ ไอ้นี่แม่ง เพื่อนพระเอกจริงๆ ไอ้สัตว์ เจ้านี้ ไปจ้าไปจ้า ลืมกดซับด้วยล่ะ ไปละ